สวัสดีครับ วันนี้ เว็บ gadget av dot com นะครับก็กลับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ gadget ไอ ที น่ารักน่ารักนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพและกีฬากันให้ท่านได้รับชมนะครับ อุปกรณ์วันนี้เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาตามที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ จะมีหลากสีเลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นยี่ห้อ ซี เจ นะครับ จะมีสีขาว นะครับ สีเขียว แล้วก็สีชมพูนะครับ ดูหน้าตากันชัดๆก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน นะครับ ด้านข้างอุปกรณ์ ตัวนี้ออกแบบมารูปทรงดูค่อนข้างจะดูสปอร์ต สวยงามเลยทีเดียวครับ ตัวนี้มันสามารถกันน้ำได้ระดับ สาม เอ ที เอ็ม นะครับ สาม เอ ที เอ็ม ก็คือประมาณว่าล้างหน้าล้างมือนะครับ โดนฝน เล่นน้ำว่ายน้ำได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับดำน้ำแล้วก็ ดำน้ำลึก ตรงนี้ไม่ยังไม่ได้นะครับ ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะ วัสดุก็ ค่อนข้างจะดูแข็งแรงดีครับ เป็นวัสดุยางซิลิโคน ดูเหนียวดีเหมือนกันนะครับ หน้าตาดูสวยงาม น่ารักนี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันนะฮะ ตัวนี้วิธีการทำงาน เดี๋ยวนะครับ ให้ดูกันชัดๆนิดนึงก่อน ไอ้ปุ่มด้านข้างเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ไอ้ปุ่มบนสุดเนี่ยมันเป็นปุ่มเรื่องของไฟตรงแรมนะฮะ เวลาอยู่ในกลางคืนอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันจะเห็น ค่าเวลาที่ชัดเจนเลย ในการเรากดตรงนี้เอง แล้วก็ปุ่มโหมด ปุ่มโหมดตรงนี้นะฮะ ปุ่มโหมดกดตรงนี้ก็ไปก็ไปเป็นตัวจับเวลานะครับ ตอนนี้จับเวลาอยู่ หยุดเวลาก็กดปุ่มเดิม จะให้เป็นรีเซ็ตค่าศูนย์เหมือนเดิมก็กดตรงเซต นะครับ เป็นเซตค่าศูนย์เหมือนเดิมละ ต่อไปก็เป็นเวลาเหมือนเดิมนะครับ กับ ถ้าเราจะตั้งเวลาทำไงใช่ไหมครับ กดตรงโหมดนี้ครับไปเรื่อยๆ จนตรงนี้ตั้งปลุก เสร็จแล้วมันจะให้มาตั้งเวลา เราก็สามารถตั้งได้เลย นะครับ ในการเซต ตรงนี้เป็นชั่วโมง นาทีนะครับ นี่ครับ เราสามารถตั้งวัน วันนี้วันอะไรตั้งได้เลยนะครับ นี่ครับ ตั้งตามเวลาที่เราต้องการ ตัวนี้ก็จะเป็นเดือนนะครับ พอตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มโหมดปุ่มเดิมนะครับ อ่ะก็จะเป็นเวลา วันเวลาที่เราต้องการแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเท่านี้ครับก็คือจริงๆแล้วมันแค่ดูเวลานะครับแล้วก็ จับเวลาตั้งปลุก กันน้ำได้ระดับหนึ่งก็คือระดับแค่ water สามสิบ เมตรหรือ สาม เอ ที เอ็ม แต่โดยปกติแล้วเราไม่สามารถใช้ได้ถึงขนาด สามสิบ เมตรอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าไม่มีใครดำไปถึงขนาดนั้นนอกจากพวกนักว่ายน้ำที่เป็นพวกสกูบ้าพวกดำน้ำลึกๆประมาณนี้ครับ โดยถ้าเราปกติเนี่ยไม่น่าจะถึง สามสิบ เมตรแน่นอนและตัวนี้จริงๆก็ได้แค่น้ำตื้นๆเท่านั้นนะครับ ยังไงท่านไหนสนใจสินค้านะครับสามารถดูรายละเอียดได้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ไงขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมรีวิวนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
One thing I dare. Lights are out and it's time to your embrace. Another dare. Lights are out and it's time your embrace. One thing I dare. Lights are out and it's time to your embrace.